เนื้อหาสาระของละครเข้มข้นมากครับ เคยดูแม่นาคเวอร์ชั่นไหนๆมา รับรองว่าแม่นาคเวอร์ชั่นนี้ไม่ธรรมดาครับ ติดตามกันด้วย มีสิ่งที่น่าติดตาม มีสิ่งที่เซอร์ไพรส์และก็ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาครับผม
ถ่ายละครยุคโควิดนี้มันต้องมีมาตรการยังไงบ้างคะพี่ปีเตอร์
ถามว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าถ่ายละครไม่ใช่ยุคโควิดเนี่ยจะง่ายมาก ไม่ว่าจะบท love scene บทใกล้ชิด หรือว่าบทที่จะต้องสัมผัสกันใกล้ๆเนี่ยมันจะเล่นง่าย แต่ตอนนี้มาตรการโควิดเราก็ป้องกันกันเต็มที่นะครับด้วยการรักษาระยะห่าง
ค่ะ
ก่อนจะเข้ามาในกองละครนี่ก็ต้องสกรีนในเรื่องของใส่แมสนะครับแต่วันนี้ผมก็ใส่มาแต่ตอนนี้เป็นบทสัมภาษณ์ที่อยู่ห่างกันพอสมควร <laughs> เลยไม่ได้ใส่นะครับ ก่อนเข้ากองละครเนี่ยก็ต้องมาตรวจอุณหภูมิมันก่อนนะครับ
ค่ะ
คนไหนไม่ผ่านเกณฑ์ก็จะไม่ได้เข้านะต้องกลับบ้านก่อนนะคนไหนที่ไม่ผ่านแต่ส่วนใหญ่ในกองละครของเราเนี่ยก็จะผ่านหมดนะครับ ไม่มีตัวไหนที่จะบกพร่องก็คือผ่านมาหมด มาตรการคือใส่แมสแล้วก็ล้างมือกันเข้มข้นนะครับ รักษาระยะห่างไม่ว่าจะถ้าแต่งหน้านี่ก็ผู้กำกับเขาก็บอกว่าให้ใช้แปรงนะครับ แปรงส่วนตัวซื้อมาเพื่อจะสัมผัสกับใบหน้าเรานี่ต้องเป็นแปรงส่วนตัวจะไม่ใช้รวมกันครับผม
เรียกว่ามาตรการเข้มข้นมาก
เข้มข้นครับ
ฝากผลงานหน่อยพี่ปีเตอร์ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ผลงานก็อย่างที่พีเตอร์บอกไปนะคือก็มีละครเรื่องแม่นาคพระโขนงนะครับทางช่อง 9 นะครับ เดือนมิถุนายนนี้ก็ on air แล้วนะครับ แล้วก็มีผลงานประกอบละครตอนนี้รู้สึกว่าคนเอาเพลงไป cover กันเยอะมากนะครับ ชื่อเพลงว่าคำสัญญา น้องออยนะครับ น้องออยที่ร้องเพลง Move On 40 กว่าล้านวิวนะครับ ก็ได้มาร้อง ผลงานของผมก็มีเรื่อยๆ ตอนนี้ก็รับแต่งเพลงให้กับนักร้องทั่วไปที่เขายุคโควิดเขาก็มาให้ผมแต่งเพลงแล้วก็ไปคุมร้องบ้างอะไรบ้าง ส่วนผลงานของปีเตอร์เร็วๆนี้ก็ชื่อเพลงว่าคาวบอยเมืองไทย เดี๋ยวได้ฟังกันแน่นอนครับ
คำสัญญาออกมาจากใจ ใจสองเราสัญญา จะรักกันไปให้นานจนกว่า ฟ้าและดินมาลาย